ขวาซ้ายขวาซ้ายไปไม่ได้แล้ว
เอ้ยตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ตีมันดิตีมันดิ
ปิดปิดปิด
เอาไอ้มี่ ไอ้มี่ตีไอ้มี่
ใครเปิดได้ไอ้เหี้ย ใครเปิดวะ
ไอ้มี่
เราว่าไอ้ป้อมโดนโซยแล้วล่ะเพื่อน
ยังยัง
โอเคมันตายแล้ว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 
อ่ายังยังยัง
ก็เนี่ยกู
ยังอยู่
มันตายแล้วมันตายแล้ว
สุดยอดสุดยอดไอ้เหี้ยมึงทำได้
เยี่ยป้อมเป็นของจริงว่ะทีมของจริง
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
แต่ป้อมปืนสาดเลยหรือป้อมปืนยิงวะ
อะไร
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอหนอนเจอหนอน
แล้วทำไงอ่ะ
มองอยู่ ป้อมเข้าไปตีมันได้ปะ
ป้อม
ป้อม
มันจะแย่งของอะดิ มันจะแย่งของอะดิ
แล้วทำไงอ่ะนั่นกูแทงอ่ะ
ใช่เหรอ
นั่นกูแทงไงอ่ะ
อีกแล้ว
มึงมันมาแล้ว
ไอ้ใครไม่ตีวะ
ไอ้เหี้ยป้อมมึงวางของอ้าวแล้วกูตีใครตายอ่ะ
มันไม่ด่าไปแล้ว อีนี่มาอีกแล้ว
ไอ้บี้ไอ้บี้ตายเหรอ ไอ้สัตว์ตามตามมาตามมา อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโลกเพื่อนตามมาเดี๋ยวก่อนนะ
โดดโดดแล้วหลังฮะ
หลังไหน
ตีแรงตีแรง ตีแรงตีแรง
<laughs> ไอพี่ ไอพี่ ไอพี่กูไม่รู้กูฆ่าเพื่อนหรืออะไรกันแล้วกูเริ่มงงแล้วว่ะ
มึงตีหนอนหรือมึงตีเพื่อนเนี่ยอีสัส
ไอ้สัตว์มี
เพื่อนตายไปแล้ว
ไอ้บีมึงถือของมึงฟังบีสลามมีเหี้ย
เฮ้ย
เอาไงดีวะ
ทำไง ตีได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ทางไหนอะ
ได้ปะวะเดี๋ยวขวดแล้ว
มึงมึงระวังมึงมึงมึงอย่าตายนะอีสัสมึงห้ามตายกูอยากมีคนเดียว
ตามมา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 
ตามมาตามมา เหี้ยมันดักอะ ตามมาตามมาตามมา ไอ้เหี้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะ ไอ้ บีกูต้องล่อกูต้องล่อมันให้ออกมาก่อน วิ่งมาตามมากูตามกูมาเร็วตามกูมา
เอ้ยเหี้ยขวางกูไอ้สัตว์เลย
เรียบร้อยตัวหนักไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขวาง
ตัวหนักเกิน โดนกระทืบ
ไอ้
เฮ้ยแล้วมีตัวอะไรดักหน้าไอ้บีอ่ะใช่ปะวะ
ไอ้เอาแล้วพุ่งไปไหนกันแล้ววะไปตรงกลางดิไปดิ
กูโดนว่ะกูโดนกูโดนกูโดน
ไอ้เหี้ยมันไอ้บี้ไอ้คุยพ่อตาย
ออกไปดิเหี้ย
พ่อตาย ไอ้พ่อ
กูจะแตกไอ้เหี้ยกูดิ
ใครเนี่ย มีมีป้ายปะหรือว่าเหยียบติดป้าย
มันดรอปมันเป็นแพนเฉยๆไม่ใช่ป้ายไม่ใช่ป้ายไอ้หยกตายเหรอ
อ๋อนึกว่าป้ายก็เห็นไม่ออกมาก็เลยแบบ
ใช่ไม่ใช่
บวกกันนัวแล้วแต่ไม่ใช่ฮะแต่โยกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หยกอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูนะ
ได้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 
ไม่ต้องเข้าวะเข้าทำเหี้ยอะไร กูเป็นศพแล้วเพราะมึงไงเหี้ย
อุ้ย
กลับบ้าน
โอเคเอากลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้าน เชี่ยแบบไปรับศพไอหยกคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะมันวิ่งช้าแล้ว
ไอ้สัส
เออ
วิ่งช้าจำสุดก็แล้ว
ครับ
ไอ้สัส
ตบตบราคาห้าบาทเลยด้วย
ไอ้พวกเหี้ย
ศพราคาห้าบาท อย่างน้อยไอหยกก็ยังมีค่าอยู่
เดี๋ยว กูมีราคาห้าบาทแล้วนะ
ไปเลยดีกว่า
ไว้อะไร ไอ้กระสอบ
พึ่งนะมีพึ่งนี่
มี เออ
อะไร
ทางพึ่งนี่
มีพึ่งเอาไหมพึ่งอ่ะ
เราต้องเอาอ่ะ
เอาปะล่ะ
นี่ไง ล่อดีๆนะใครจะเป็นคนล่อ
ขนลุก
ทำทีละอันกูกูล่อมึงเก็บนะมี่มาเร็วมา
เอารังไหน
เอาลังนี้ก่อนเนี่ยกูจะวิ่งนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วนะ
ได้รังพึ่งแซ่บๆนะ
เอาดิเอาดิ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วนะ
วิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นเลย
ที่ขึ้นไม่ได้โดนดัก
ไอ้สัตว์กูตาย กู
ไม่ได้อ่ะ
กู กูตายแล้ว
มันตามเฮ้ยลังลังใหม่มา อ้าวศพใครเนี่ย
ใคร
ศพใครอยู่เนี่ย
ส่ง ส่งใคร
ศพใครมันทะลุมา
แล้ว ใครอยู่ข้างนอกแล้วนะ เวลา
รอรอด้วยรอด้วย
เปิดประตู
รอด้วย
เปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตู แล้วศพศพอีหยงมันกระเด็นเข้ามา
รายงาน รายงาน
เหลือเหลืออีกลังนึงอ่ะเอาไงดี
ส่งใคร ส่งไอ้หยก เหลืออีกรังหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
เอาให้หมดเลย
ทีนี้อันนี้แปดสิบหก เหลืออีกรังหนึ่ง
เออ
โอเค
ครบเลย
ไอ้สัตว์มันส่งกูเข้าไปได้ไงได้ไงวะ
ครบเลยเปลี่ยนเสื้อก่อน หัวหน้าป้อมของเราทำภารกิจยิ่งใหญ่
เอาไงดี ได้
อย่าตายนะ
เดี๋ยวล่อให้
ไม่เหลือ โอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มามามา
ไม่ใช่กลับมาอีกทีตายหา
ไอ้มี่
เฮ้ยมันมา เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเคลียร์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 
เออ เฮ้ย
<laughs> มึงกดกลับดิเหี้ยเขา
ไปไป แล้วมึงทะลุได้ยังไง
ไอ้บ้า
อีพึ่งเวน
มันเข้ามาทำไมเนี่ยอะไรวะ
มึงทะลุเฉย
สตาร์ทยานเลยป้อม
มันไม่
สตาร์ทยานเลยเพื่อน
มันไม่ได้ยินเราไอ้เหี้ย
เฮียมันเข้ามาได้ยัง้ไงวะปิดประตูแล้วนะ
สัตว์เอ ย
อย่างน้อยเราเก็บศพครบนะ
ดี ดีนะกูรอดไอ้เหี้ย
เก็บศพครบ ไอ้มันเข้ามาได้ไงอ่ะอย่างโกงเข้ามา ซัดเราได้
เรียบร้อย ไปละ
มันไม่เห็นแดกเลยอะ
ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วกูรู้ทันไอสัตว์
เอาใครวะใครโดนแดกวะใครโดนแดกใคร
มีชัวร์กูว่าดูทรง
มัน มันท้าทายอำนาจมืดอะกูเห็นมันชูนิ้วเหรอ
ยังไง
บริษัทบอกเลยใช่ไหมว่าอย่าชี้หน้าซี อี โอ
<laughs>
เล่นเลย
ไอ้เหี้ยผ่านแบบงงๆ
โตโยต้านี้
ไอ้สัตว์ล่อหลัง
ผ่านเฉย
โอ้พึ่งช่วยไงไอ้เหี้ยหลังพึ่งช่วย
เออ
ดีนะก็ไม่เจอดาวนั้นแล้วเรียบร้อยเลยนะ